สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาอัปเดตกันแล้วก็ติดตามนิดนึงครับว่าตอนนี้ในเรื่องของมาตรการของภาครัฐ มีทิศทางอย่างไรนะครับผมนะวันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทางด้านของนายจุลพันธ์ครับยันรัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่คนละครึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอะไรถ้าไม่ใช่คนละครึ่งนะครับ นายจุลพันธ์ครับยันรัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องแต่ไม่ใช่คนละครึ่ง แจ้งรัฐบาลยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ พร้อมเดินหน้าตั้งกองทุนวายุภักษ์สามนะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังยังอยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ระหว่างที่ยังรอมาตรการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตออกมาในช่วงของปลายปีนี้ส่วนรายละเอียดยังไม่สามารถชี้แจงได้หากยังไม่เข้าสู่ชั้นการพิจารณาของรัฐมนตรีวงเล็บครม.นะครับ ยันว่ารัฐบาลจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในมิติอื่นๆออกมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนโครงการคนละครึ่งนั้น รัฐบาลยังไม่ได้มีการพูดคุยหารือหรือไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้แต่อย่างใด แต่ก็ต้องบอกก่อนนิดนึงครับว่า โครงการคนละครึ่งเนี่ยนะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมก็ลองพิจารณา เพราะว่านะครับผมนะในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยแบบประชาชนมีส่วนร่วม ในมุมของการลงทุนด้วยโครงการคนละครึ่งตอบโจทย์แน่นอนนะฮะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งนะฮะส่วนแนวคิดที่จะฟื้นกองทุนรวมวายุภักษ์นั้น ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการหารือนะครับเบื้องต้น ทั้งประเด็นเรื่องกลไกในการดำเนินการ หากมีการหยิบยกขึ้นมาใช้จริงโดยเฉพาะในเรื่องของข้อกฎหมายขั้นตอนที่มีความจำเป็นต่างๆ แต่ยืนยันว่าครับจะเร่งพิจารณาให้เร็วที่สุดโดยหลักก็คือต้องให้มีเม็ดเงินนะครับเติมเข้าไปในตลาดทุนอย่างต่อเนื่อง เป็นการกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนซึ่งเคยดำเนินการประสบความสำเร็จมาแล้วในรูปแบบของกองทุนวายุภักษ์ในส่วนของกองทุนวายุภักษ์เนี่ยนะครับมันมีลักษณะอย่างไรก็ พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปด้วยนะถ้าท่านไหนที่เคยรู้จักหรือเคยนะครับเข้าร่วมกองทุนดังกล่าวนะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางด้านของนายจุลพันธ์นะครับได้ได้ ออกมานะครับแบ่งปันข้อมูลเรื่องนี้นะครับ เราอาจจะมีการพิจารณานะครับในการตั้งกองทุนขึ้นมาใหม่อีกครั้งเป็นกองทุนที่แยกต่างหาก ไม่ได้เป็นกองทุนเดียวกันแต่รูปแบบการจัดตั้งสัดส่วนต่างๆ จะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องมาดูกัน โดยรูปแบบนะครับที่เคยทำแล้วประสบความสำเร็จในกองทุนวายุภักษ์ก่อนหน้าซึ่งกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งและสองมีเม็ดเงินอยู่ราวๆ สามจุดห้า แสนล้านบาท ซึ่งหากมีการตั้งกองทุนขึ้นมาใหม่ก็อาจจะขายให้ประชาชนทั่วไป นะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท โดยประชาชนจะได้รับการการันตีตอบแทนขั้นต่ำและขั้นสูง ตรงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ดังนั้นหากถามว่าจะทำอีกหรือไม่ ก็ต้องบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่นายจุลพันธ์กล่าวนะครับอ่ะนี่ก็ ว่ากันนะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดหรือที่เรียกว่ากองทุนดังกล่าวนี้ที่เป็นกองทุนรวมวายุภักษ์ ซึ่งเขามีจัดทำหนึ่งและสองนะแต่ในรูปแบบนี้นะครับผมก็น่าสนใจก็อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มที่มีกำลังนะนะครับแต่ว่ากลุ่มที่นะฮะอีกกลุ่มที่อาจจะมีรายได้น้อยกลุ่มที่ยากจนก็อาจจะยากที่จะเข้าถึงอย่างว่าด้วยนะครับผมผมก็เชื่อว่านะฮะในส่วนของรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับในกลุ่มบางกลุ่มแล้วกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการคนละครึ่งนะครับก็ยังบอกว่ายังเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ น่าสนใจสำหรับในส่วนของนะครับภาคเศรษฐกิจนะก็น่าสนใจนะครับในเรื่องของการที่ภาครัฐจะมีมาตรการช่วยเหลือหรือว่ามีการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจพร้อมๆกับการดูแลกลุ่มคนที่เขาเรียกว่ายากจนนะหรือกลุ่มที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นกลุ่มเปราะบางของสังคมที่จะต้องนะครับดูแลในกลุ่มเหล่านี้ด้วยมาตรการของภาครัฐก็หวังว่านะครับผมก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเหล่านี้นะครับเพิ่มเติมกันเดี๋ยวไงติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนสำหรับนะครับรายละเอียดต่างๆที่ติดตามมานะก็น่าสนใจในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าจับตามองนะก็เชียร์เหมือนกันสำหรับในเรื่องของโครงการนี้นะครับผมเอาละภาพประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับจากภาครัฐ หรือนะครับโครงการนะที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็เดี๋ยวนำมาพูดคุยอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ